หน่อย
สวัสดีครับผมกะเหรี่ยงไทยขอเพชรสุธิวงศ์
ครับวันนี้ชั่งพิกัด
สมิการ้อยสองปอนด์
ร้อยสองนะชั่งครั้งแรกเป็นไง
ผ่าน
น้ำหนักนี้คุมมากี่โลเนี่ยร้อยสองตอนนี้
สองสามกิโล
อ่า ก็เริ่มต้องคุมแล้วนะ
ครับ
ก่อนหน้านี้นี่ยังสบายๆอยู่เลย แล้วเราคุมมากี่วันเนี่ยสองสามโล
สองวัน
อ่า เราซ้อมอยู่ที่
ก็เพชรสุธิวงศ์
ก็ยังอยู่ที่เชียงใหม่นะว่างผู้ซ้อมมีใครช่วยบ้างที่นู่น
ก็เพื่อนพี่ในค่าย
ครับ เก็บตัวมากี่วันเนี่ย
สามอาทิตย์
ก็คือพักร่างกายเรียบร้อย
ครับ
ไฟท์ที่แล้วมันเกิดยังไงขึ้นอ่ะ
มันงานไม่มีแรง
เออ คือ
ฉี่บ่อย
เออ คือเราพักผ่อนเสร็จแล้วตื่นมาอีกวัน
ครับ
มีอาการหรือว่ามีอาการก่อนนั่นก่อนนอนแล้ว
น้ำหนักก็ไม่ขึ้นครับ
เอาเหรอ
ครับ
คือกินยังไงน้ำหนักก็ไม่ขึ้น คือถ่ายออกตลอดเลย
ครับ
กลายเป็นว่าพอมาตรวจร่างกายก็ไม่พร้อม
ครับ
เออ แต่ตอนนี้เต็มที่แล้ว
ไม่เที่ยว
ไม่มีอาการแล้ว
ไม่มีครับ
แล้วเราได้ซ้อมเต็มที่นี่สามอาทิตย์
ครับ
เพียงพอไหม
พอ
เราต้องเจอใครครับพรุ่งนี้
คิวทอง
อ่า เคยเจอกันไหม
ไม่เคย
ได้ดูเทปดูฟอร์มเข้ามายังเป็นไงเขามีอะไรบ้าง
ดู ฝีมือ
อ่าวางเกมวางแผนไงดีเจอมวยฝีมือจังหวะแบบนี้
เดินโชว์อย่างเดียว
ตามสไตล์เราเลยใครเชียร์เรานี่ไม่มีผิดหวัง
ครับ ครับ
เดินแน่นอน
ครับ
เดินตั้งแต่ยกไหนดีพวกนี้
สองยนหนึ่ง
เออ โอ้โหเอาเลยเหรอ
นะครับ
ไม่ชิงจังหวะก่อนเลยเหรอ เปิดเกมลุยเลย
เราดู
เอาทำไมมันคันเนื้อคันตัวอยากชกเลยเหรอ
ครับ
โอ้โห เราอายุเท่าไหร่แล้วครับ
อายุสิบสี่ครับ
คนจังหวัด
ใช่ไหม
เราไปปล่อยกิโล
บอย สี่เก้า
อ่า พื้นเพเราเป็นมวยอะไร
มวยบู
อ่าถ้าซ้ายหรือขวา
ขวา
สูงร้อยเท่าไหร่
ร้อยห้าสิบเก้า
อ่า เราชกมวยทั้งหมดนี่ประมาณ
สามสิบเอ็ด
ฝากพี่น้องช่วยเชียร์พรุ่งนี้หน่อย
คนนี้ฝ่ายเชียร์ผมด้วยนะครับที่แน่นอนครับ
อืม เออ หลายคนเขายังไม่คาใจว่าร่างกายนี่หายดีหรือยังเนี่ยที่โดนไปเนี่ย คิดว่าดีหรือยัง
ดีแล้ว
มั่นใจนะ
มั่นใจอ่ะ
โอเค ขอบคุณครับออย
แล้วผมคิวทองแก่สมิธครับ
ครับ วันนี้ชั่งพิกัดร้อย
สองครับ
ร้อยสองนะ เป็นไงมาชั่งครั้งแรกเมื่อกี้
ผ่านครับ
คุมมากี่โลน้ำหนักนี้
สามโลครับ
ครับ เราซ้อมอยู่ที่
แก่สมิธครับ
คู่ปล้ำคู่ซ้อมมีใครช่วยบ้างตอนนี้
มีแสกเล็กมีธงชัยน้อยมีจงแล้วครับ
อ่า ก็มีพี่ๆช่วยกันเนาะแต่เรานี่โตแซงพี่ไปแล้ว
ครับ
คือยังไงเราโตไวเลยไง
ครับ
คือโหต้นปีที่เราสูงร้อยเท่าไหร่เอง
ร้อยหกสิบกว่า
เออ ตอนนี้มาสูงเท่าไหร่แล้วเนี่ย
ร้อยเจ็ดแปด
โอ้โห เราไปกินอะไรมาหรือว่าเราโตเอง
บำรุงดีครับ
มาบำรุงดีนะ ก็ซ้อมอยู่ที่ค่ายเกียรติทรงฤทธิ์รวมๆกี่วันนะ
ครับ สองทิศสองสาม
อ่า สองสามอาทิตย์นะ เป็นไงบ้าง กลับมารอบนี้นี่ หายไปกี่เดือน
เพิ่งไปต่อยมาตอนแรกหายไปนาน
เอาเหรอ ตอนแรกหายไปไหนมา
ไปพักจิตใจนิดหน่อย
ไปพัก เออ พักร่างกาย พักหายใจหน่อยไปเล่นสงกรานต์มา
ครับ
เพิ่งนึกได้ เออ
ครับ
แล้วเราล่าสุดชกไว้ที่ไหนอ่ะ
อ้อมน้อยครับ
อ่า เป็นไง
ชนะคะแนนมา
ชนะใครมา
เพชรออโต้ครับ
เพชรออโต้มา แล้วเอาล่าสุดเนี่ย
แล้ว
ก่อนที่มาที่เนี่ย
ก็ล่าสุดนั่นแหละ
ก็คือไปชกที่อ้อมน้อยมาเป็นไงได้กลับมาไฟท์ที่แล้วเป็นไง
ครับ ยังดีไม่เท่าไหร่
แต่คิดว่าดีกว่านี้ได้อีก
ครับ
ต้องเจอกับใครครับพรุ่งนี้
กะเหรี่ยงไทยครับ
อ่า นึกนานหน่อย เพราะว่าไม่เคยเจอกัน
ครับ
ได้ดูเทปดูฟอร์มเขามายังเป็นไงเขามีอะไรบ้าง
ดูครับ มีลูกเดินลูกบู
อ่า เจอมวยบู๊แบบนี้
ครับ
เราหวั่นใจเรื่องท้องเรื่องขาไหมนี่
ไม่ครับ
ทำไมอ่ะ
ซ้อมมาดีครับ
อ่า โดนได้
ครับ
แล้วคืนน่ะ
คืนได้เหมือนกันครับ
คืนได้เหมือนกัน แล้วเราวางเกมวางแผนไงดีพรุ่งนี้
ดูบนเวทีครับ
เดี๋ยวค่อยว่ากันเนาะ
ครับ
คิดว่าตอนนี้ร่างกายกลับมากี่เปอร์เซ็นต์แล้ว
ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยเหรอ อายุเท่าไหร่แล้ว
สิบหกครับ
คนจังหวัด
ชัยภูมิครับ
ไปปล่อยกิโลครับ
ห้าสิบครับ
พื้นเพเราเป็นมวยอะไร
ฝีมือครับ
อ่าถนัดซ้ายหรือขวา
ซ้ายครับ
สูงร้อย
เจ็ดแปด
เราชกมวยทั้งหมดนี่ประมาณ
สามสิบ
ฝากพี่น้องช่วยเชียร์พรุ่งนี้หน่อย
ฝากพี่น้องเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับ
ครับผม ขอบคุณครับ